The Place of Used Car Knowledge แหล่งศาสตร์ของรถยนต์มือสอง แห่งเดียวในประเทศไทย PUTA Academy หรือ Pro Used Car Training Academy ขอเสนอ คนจริง Used Car by PUTA Academy อบรมรถยนต์มือสอง แห่งเดียวในประเทศไทย คนจริง Used Car ในครั้งนี้ จะขอนำเสนอตอน ยุคสมัย รถยนต์ Used Car ยุคสมัยรถยนต์ Used Car ในครั้งนี้ จะเป็น อี พี สอง เป็นตอน ยุค เถ้าแก่รถเต็นท์ ทำไมเป็นเถ้าแก่รถเต็นท์เป็นได้อย่างไร มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง ต้องติดตามณบัดนาว ต่อจากยุคแรกเริ่มหรือยุคที่หนึ่ง เราจะไปกันต่อที่ยุคสมัยของรถยนต์ used car ในยุคที่สองเชิญครับ ลำดับต่อมาเป็น used car ยุคที่สองซึ่งเรียกยุคนี้ว่า ยุคเถ้าแก่เต็นท์หรือยุคเถ้าแก่รถเต็นท์ซึ่งเป็นยุคที่อยู่ในช่วงปีระหว่างพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ประมาณ สิบสี่ ปีครับ ในยุคนี้ขอให้ติดตามว่าได้เกิดคำศัพท์ที่เรียกว่าอะไรที่บ่งบอกถึงความเป็นภาพลักษณ์ของธุรกิจนี้ โปรดติดตามนะครับ แน่นอนว่าในยุคนี้เป็นการออกนอกบ้านเพื่อทำธุรกิจซื้อขายรถยนต์มือสอง ถือเป็นการเปิดโลกที่กว้างขึ้นเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการจำหน่ายนั่นเอง และเป็นพัฒนาการช่วงสำคัญเพราะมีการลงทุนในเชิงธุรกิจมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเป็นกิจจลักษณะ ซึ่งนั่นก็คือมีการเช่าพื้นที่และเช่าเต็นท์เพื่อหลบแดดหลบฝนในการให้บริการไม่มีการสร้างอาคารเป็นการถาวร และดังนั้นรูปแบบการทำธุรกิจภายใต้เต็นท์นี่เองจึงทำให้ภาพลักษณ์ของเต็นท์ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจรถยนต์ใช้แล้ว และได้ถูกเรียกติดปากจากผู้บริโภคว่าเต็นท์นับแต่นั้นเป็นต้นมา และนี่คือหน้าตาของถนนที่ครั้งหนึ่งที่ว่ากันว่าเป็นแหล่งชุมนุมเต็นท์รถยนต์มือสองมากมายที่สุดในประเทศไทย และถือได้ว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทยด้วยซ้ำ ที่มีชื่อว่า ถนนรัชดาภิเษก ซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นย่านผลิตนักธุรกิจรถยนต์ยูสคาร์จากรุ่นคุณปู่สู่รุ่นคุณพ่อ และต่อมาสู่รุ่นคุณลูก เอาละครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าอาเฮียเถ้าแก่เต็นท์รถยนต์มือสองของยูสคาร์ยุคที่สองนั้น เขาขายรถที่มีหน้าตาเป็นเช่นใด เราจะไปดูกันนะครับ เชิญครับ ตัวอย่างของ car model ในยุคนี้เรายังอยู่ที่ตระกูลโคโรล่านะครับ แต่ไม่ใช่โคโรล่า เค อี สิบ หรือ ยี่สิบ หรือ สามสิบ นะครับ แต่เป็นโฉมใหม่ขึ้นที่เรียกว่าโคโรล่า เค อี เจ็ดสิบ ที่มีหน้าตาสรีระเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่คือโคโรล่า เค อี เจ็ดสิบ โฉมใหม่ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ให้สังเกตดูว่า จุดเด่นของเขาคือไฟกลมคู่ครับ ซึ่งโคโรล่าที่ผ่านมานั้นเป็นไฟกลมเดี่ยวใช่ไหมครับ เจ้าไฟกลมคู่ในยุค Used Car ยุคที่สองจะอยู่ช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หรือปีพศ สองห้าสองสาม ครับ ครั้นพอในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ถึงปี หนึ่งเก้าแปดสอง ก็จะมีการ minor change ที่ไฟหน้าจากกลมคู่ก็จะเปลี่ยนเป็นที่มีรูปทรงที่เรียกว่าทรงตรงครับ และมาในช่วงปีสุดท้ายคือปี หนึ่งเก้าแปดสาม ถึงปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ก็จะมีการ minor change อีกครั้งจากที่มีไฟเหลี่ยมทรงตรงก็จะเป็นไฟเหลี่ยมทรงเฉียง โคโรล่ารุ่นนี้จึงถูกอาเฮียเถ้าแก่ในยุคนั้นให้ฉายาว่าโคโรล่าหน้าเทครับ โดยสรุปก็คือในส่วนอื่นๆนั้น car model ของยุคนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์คาร์บูเรเตอร์มีซีซีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย ซีซี รูปทรงของเขาก็คือทรงแหลม ขับล้อหลัง ลมโชย คือไม่มีแอร์ ไม่มีเกียร์ออโต้ครับ มีเฉพาะเกียร์ธรรมดา ส่วนใหญ่แล้วรุ่นของเขาจะเรียกว่า ดี เอ็กซ์ ถ้าเป็น สี่ เกียร์ แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อน ห้า เกียร์ ก็จะเรียกว่า Corolla จี แอล ครับ car model ระดับต่อมาครับ ในช่วงปี สองห้าสองแปด ถึงปี สองห้าสามศูนย์ หรือตรงกับคศ หนึ่งเก้าแปดห้า ถึง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด อาเฮียเถ้าแก่เต็นท์ในยุค Used Car ยุคที่สอง ก็ต้องมีการปรับตัวในการขายรถครั้งใหญ่ นั่นเป็นเพราะจากความคุ้นเคยที่เคยขายแต่รถเก๋งขับล้อหลัง ต้องมาทำความเข้าใจ ในการที่จะต้องขายรถยนต์ขับล้อหน้า ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีใหม่มากๆในยุคนั้น และนี่คือหน้าตาของรถเก๋งตระกูลโคโรล่าขับล้อหน้ารุ่นแรกครับ หน้าตาเยี่ยงนี้เถ้าแก่เต็นท์ยุคนั้นต่างก็ให้ฉายาโคโรล่ารุ่นนี้ว่าโคโรล่าท้ายตัดครับ ด้วยความที่ว่าเธอมีทรวดทรงท้ายตัด เก้าสิบ องศาลงมานั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้นอกจากจะขับหน้าแล้ว ยังออกเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดในตอนนั้นเป็นที่ฮือฮาอย่างยิ่ง ที่มีเครื่องยนต์ว่าเครื่องยนต์ สิบสอง วาล์ว จากเดิมที่มีแต่เพียงเครื่องยนต์ แปด วาล์วครับ ต่อมาในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าแปดแปด ถือได้ว่าเป็นช่วงที่เถ้าแก่เต็นท์ทั้งหลายต้องเวียนหัวกับความหลากหลายของการเปลี่ยนแปลงทางเครื่องยนต์ของรถยนต์ตระกูลโคโรล่ากันอีกครั้ง นั่นก็คือตลาดรถยนต์มือสองยุคที่สอง มีการต้อนรับการเข้าสู่ตลาดของเครื่องยนต์ที่เรียกว่า twin cam สิบหก วาล์ว และเจ้าของเครื่องยนต์ twin cam สิบหก วาล์วดังกล่าวนี้ หน้าตาหล่อๆเป็นแบบนี้ครับ หน้าตาหล่อๆอย่างนี้ก็มีฉายาครับ ซึ่งเป็นฉายาที่เต็นท์ตั้งให้ในยุคนั้นเรียกว่าฉายาโดเรมอนครับ เจ้าโดราเอมอนออกช่วงปี หนึ่งเก้าแปดแปด จนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง มีทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี สิบสอง วาล์ว และเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี twin cam สิบหก วาล์ว ถือได้ว่าเป็นตระกูลโคโรล่าขับหน้ารุ่นที่สอง ที่มีทรงมนสลัดความเป็นทรงเหลี่ยมทิ้งไปเป็นครั้งแรก ยุคนั้นจอดในเต็นท์ไม่นานครับ แปลได้ว่าขายดิบขายดี เพราะมีความหล่อเหลาในรูปทรงมนทันสมัย อีกทั้งเครื่องยนต์ก็มีความทันสมัยล้ำหน้าสุดๆในยุคตอนนั้น และในยุคปลายๆของ used car ยุคที่สองนี้ เป็นอีกยุคของตลาดรถยนต์ used car ที่มีการขายรถเก๋งเป็นหลัก ต้องสำลักกับยอดขายที่มีกำไรต่อคัน อย่างมากมายงดงามมากๆ นั่นเป็นเพราะว่าการเข้าสู่ตลาด used car ของพระเอกมาดเท่ที่มีนามว่าโคโรล่าสามห่วงครับ พระเอกมาดเท่รุ่นนี้ที่เห็นอยู่นี้เป็นรุ่นเกือบจะสุดท้ายที่เรียกโค้ดตัวถังนำหน้า อาทิเช่นสามห่วง อี อี ร้อย หรือโคโรล่าสามห่วง อี อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือโคโรล่าสามห่วง เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ ในขณะเดียวกันก็ยังมีรถยนต์ในตระกูล Honda ซึ่งเป็นรถเก๋งที่ทำเงินให้กับเถ้าแก่เต็นท์ใน used car ยุคนั้นอย่างเป็นล่ำเป็นสัน และถือเป็นคู่แข่งของคุณพระเอกสามห่วงอีกด้วย นั่นก็คือ Honda Civic ครับ ที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ Honda Civic รุ่นนี้ที่เห็นอยู่นี้อาเฮียเถ้าแก่เต็นท์ให้ฉายาว่าเจ้าเตารีดครับ มีเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สิบหก วาล์วซึ่งสมชื่อเตารีดจริงๆครับ นั่นเป็นเพราะว่าสุดหล่อรายนี้เขารีดกำไรให้กับอาเฮียได้งามจริงๆในยุคนั้นไม่แพ้สามห่วงเลยทีเดียว และนอกจากนี้รถเก๋ง used car ในตระกูล Honda ก็จะมีผู้ช่วยพระเอกอีกรุ่นครับ ที่เถ้าแก่ used car ชอบนักชอบหนา เพราะทำให้เถ้าแก่ used car ในสมัยนั้น สามารถควักเงินออกจากกระเป๋ากลุ่มลูกค้าขาโจที่เป็นวัยรุ่นได้อย่างเป็นล่ำเป็นสัน นั่นเป็นเพราะว่าเจ้า Honda สามประตูครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ Honda สามประตูหน้าตาอย่างนี้มีเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สิบหก วาล์วและอยู่ในช่วงปีเดียวกับ Civic เตารีดครับ นอกจากนี้แล้วยังมี Honda Civic อีกรุ่นหนึ่งที่ขายดิบขายดีใช้ได้ใน Used Car ยุคที่สอง ซึ่งนั่นก็คือ Civic หนึ่งพันร้อย ซีซี สิบสอง วาล์วหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ พ่อค้าเต็นท์ในยุคนั้นต่างให้ฉายาว่า Civic ท้ายตัดและยกให้เป็นตัวทำเงินแข่งขันกับ Corolla ท้ายตัด อี อี แปดสิบ ซึ่งอยู่ในช่วงปีเดียวกันคือปี หนึ่งเก้าแปดห้า ถึงปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ครับ ข้อที่น่าคิดและน่าจดจำเป็นความรู้อีกอย่างก็คือ ในช่วง Used Car ยุคที่สอง ซึ่งอยู่ในช่วงปี สองห้าสองสาม ถึงปี สองห้าสามเจ็ด ดังกล่าวนี้ เป็นปีที่ Honda ได้เข้าสู่ตลาดรถยนต์ใหม่ในไทยแลนด์ของเราอีกด้วย และนี่บอกให้รู้ว่า Honda เข้าสู่ตลาดประเทศไทยเราที่หลังยี่ห้อ Isuzu หรือยี่ห้อนิสสัน หรือยี่ห้อมิตซูบิชิ และยี่ห้อโตโยต้าเกือบ ยี่สิบ ปี แต่การมาช้าของ Honda ก็ยังสามารถคว้ายอดขายกลุ่มรถเก๋งได้ไม่แพ้เก๋งโตโยต้าได้อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว และเราก็มาถึง car model ตัวอย่างรถ used car ในยุคเถ้าแก่เต็นท์ในช่วงปี สองห้าสองสาม ถึง สองห้าสามเจ็ด ในยี่ห้อมิตซูบิชิกันบ้าง และนี่คือตัวอย่างรถตระกูลแลนเซอร์มิตซูบิชิเถ้าแก่เต็นท์ให้ฉายาว่าแลนเซอร์กล่องไม้ขีดครับ ก็เพราะการมีหน้าตาคล้ายกล่องสี่เหลี่ยมอย่างนี้นี่แหละครับ ที่เป็นที่มาของฉายาเจ้ากล่องไม้ขีด ซึ่งเป็นปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึงปี หนึ่งเก้าแปดสี่ และเป็นตัวที่ชนกับ Corolla เค เจ็ดสิบ ในตลาดรถ used car ในช่วงนั้น อาเฮียเถ้าแก่เต็นท์ท่านหนึ่ง อดีตเคยเป็นเจ้าของเต็นท์แถวแถวย่านรัชดาภิเษกได้เล่าถึงบทบาทของเจ้าแลนเซอร์กล่องไม้ขีดให้ฟังว่า รถรุ่นนี้ซื้อง่ายขายคล่องพอๆกับ Toyota Corolla เค เจ็ดสิบ โดยเฉพาะกลุ่มคนหนุ่มสาววัยเริ่มทำงาน จะชอบจับไปแต่งโหลดนิดๆตีโป่งซุ้มล้อทั้งสี่ล้อ และใส่เครื่องแรงๆ ที่ยุคสมัยนั้นเรียกกันว่าเครื่องซิลิอูด พันหกร้อย หรือไม่ก็ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี แล้วแต่ชอบนะครับ ซึ่งหาได้ซื้อง่ายแถวแถวย่านคลองถม หรือร้านเซียงกงทั่วๆไป จากเรื่องราวพอประมาณและตัวอย่างของรถยนต์รุ่นต่างๆ หรือ car model ที่มีการซื้อขายในตลาด used car ยุคที่สอง ในช่วงระหว่างปี สองห้าสองสาม ถึงปี สองห้าสามเจ็ด ที่ผ่านไปนั้น ทำให้เราสามารถสรุปเป็นประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้และเข้าใจยุคสมัยใน used car ยุคที่สอง ออกเป็นข้อๆดังต่อไปนี้ครับ พ่อค้าในยุคนี้จะต้องมีความรู้ในตัวสินค้า หรือที่ภาษาการตลาดเรียกว่า Product Knowledge เป็นอย่างดี ดียิ่งกว่าในยุคแรกเริ่ม ไม่ฉะนั้นแล้วจะทำให้เกิดอาการเงื้องะ ค้าขายไม่เป็นเมื่อถูกลูกค้าถาม นั่นเป็นเพราะว่ารถยนต์มีเทคโนโลยีใหม่ๆมากกว่าในยุคแรกเริ่ม เป็นต้นว่าเครื่องยนต์ สิบสอง วาล์ว สิบหก วาล์ว twin cam หรือจากขับล้อหลังเป็นขับล้อหน้า หรือแม้แต่อุปกรณ์ใหม่ๆก็มีมากขึ้น เช่น มีระบบกระจกไฟฟ้า ระบบพวงมาลัย power มีระบบเกียร์ออโต้ หรือแม้กระทั่งระบบเครื่องยนต์หัวฉีด เช่นนี้เป็นต้น บทสรุปลำดับต่อมา ใครก็ตามที่ต้องการจะเข้าสู่ธุรกิจ used car ในยุคนั้นจะต้องมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นกว่าเดิม มากกว่าในยุคเถ้าแก่รถบ้าน หรือยุคแรกเริ่ม บทสรุปที่สาม จะต้องมีความพร้อมกับการมีคู่แข่งที่เข้าสู่ธุรกิจมากขึ้น เพราะตลาด used car เป็นตลาดเปิดมากขึ้นกว่าเดิม หมายถึงว่ามีทั้งเจ้าเก่าเจ้าเดิม จากการที่เขาได้ขายรถอยู่กับบ้าน คล้ายๆมือสมัครเล่น แล้วมีความติดอกติดใจ ผันตัวเอง เดินหน้า เปิดเต็นท์เช่าเต็นท์ ซื้อขายอย่างเป็นเรื่องเป็นราว และจะต้องมีคู่แข่งที่เป็นเจ้าใหม่ หรือพ่อค้าหน้าใหม่ที่เข้าสู่ตลาดมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่มีฐานลูกค้าจากการค้าขายรถบ้านมาก่อนก็ตาม บทสรุปข้อที่สี่ สืบเนื่องมาจากบทสรุปข้อที่สามเมื่อสักครู่นี้ ทำให้ธุรกิจรถยนต์มือสองเกิดการเปลี่ยนแปลงตนเองเป็นอย่างมาก อาทิเช่น แน่นอนว่าเกิดนักธุรกิจรายใหม่ๆเข้าสู่ตลาดมากขึ้น และที่สำคัญเกิดการขยายตัวของย่านธุรกิจไม่จำกัดอยู่เฉพาะย่านถนนรัชดาเท่านั้น หากแต่ได้มีการขยับขยายไปยังหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร ได้แก่ย่านถนนจรัญสนิทวงศ์ฝั่งธนบุรี หรือย่านถนนวิสุทธิกษัตริย์ ย่านถนนลาดพร้าว ย่านพระรามเก้า ย่านคลองตัน และย่านสุขาภิบาลหนึ่งเป็นต้น แต่กระนั้นก็ตามความขลังของธุรกิจก็ยังไม่เท่ากับย่านถนนรัชดา และก็มาถึงบทสรุปข้อสุดท้ายข้อที่ห้าซึ่งจะมีสาระสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่น่านำมาเป็นข้อคิดที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างมีนัยสำคัญที่ว่าด้วยสัมพันธภาพทางธุรกิจในช่วงยุคสมัย Used Car ยุคที่สองระหว่างพ่อค้ารถเก่ากับบริษัทไฟแนนซ์นั่นคือ ในยุคนั้นพ่อค้ารถยนต์มือสองไม่ต้องเป็นเมืองขึ้นขอย้ำไม่ต้องเป็นเมืองขึ้นจากยอดจัดของบริษัทไฟแนนซ์ ฟังแล้วงงใช่ไหมครับอธิบายได้อย่างนี้ครับ ความไม่เป็นเมืองขึ้นหมายความว่าการที่พ่อค้าจะขายรถยนต์หนึ่งคัน มีกำหนดชัดเจนว่าหากขายผ่อนหรือจัดไฟแนนซ์จะจัดกับบริษัทไฟแนนซ์ใดก็ตามจะมีการดาวน์ที่ระหว่าง ยี่สิบ ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนราคาขายจะเป็นไปตามสภาพของสินค้าและความน่าเชื่อถือของสถานประกอบการรถยนต์มือสองหรือเต็นท์นั้นๆเป็นสำคัญ พูดอย่างชัดๆก็คือว่า พ่อค้าไม่ต้องคอยพะวงที่ต้องโทรเช็คกับบริษัทไฟแนนซ์ว่ารถรุ่นนี้ปีนี้จะมียอดจัดเท่าไหร่จะได้กี่หมื่นกี่แสนหรือกี่ล้าน การที่จะตัดสินใจซื้อรถสักหนึ่งคันเพื่อเข้ามาไว้ขายก็จะซื้อตามความเป็นจริงตามสภาพสภาพของรถปีรถรุ่นรถสีรถและเป็นไปตามกลไกของตลาด used car ในยุคนั้นอย่างแท้จริง ไม่ต้องคอยพะวงหรือต้องมานั่งคอยตรวจเช็คว่าบริษัทไฟแนนซ์ใดบริษัทไหนมากำหนดยอดจัดตามอำเภอใจแต่เพียงฝ่ายเดียวนั่นเป็นเพราะว่าทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายไฟแนนซ์กับฝ่ายพ่อค้ารถเก่า มีสัมพันธภาพเกื้อหนุนกันแบบที่เรียกว่าสองเราร่วมกัน ซึ่งผิดกับ used car ยุคปัจจุบันผิดอย่างไรขอได้โปรดติดตามนะครับ โปรดติดตามคนจริง Used Car ตอนยุคสมัยรถยนต์ Used Car ใน อี พี สาม ซึ่งจะเป็นชื่อ ยุคสมัยว่าอะไร และมีเรื่องราวสำคัญอย่างไรต้องติดตาม ขอได้รับความขอบคุณจาก PUTA อะคาเดมี่ อบรมรถยนต์มือสอง แหล่งศาสตร์ของรถยนต์มือสอง แห่งเดียวในประเทศไทย